คิม
แม่ มาได้ไงอ่ะ
แม่ออกไปที่ห้างแล้วเจอกับปอยก็เลยขอให้พามาหาคิม
แม่จะไปห้างทำไมแม่ไม่บอกคิมอ่ะ เดี๋ยวคิมไปซื้อของให้แม่ก็ได้
แม่มีนัดคุยธุระนิดหน่อยน่ะ
พ่อ
คิม ไม่เจอกันนานเลยลูก
คิมแม่ไปหาหมอมาหมอบอกว่าแม่ดีขึ้นมากแล้วเราลดยาให้แม่ด้วยนะถ้าแม่กินยาสม่ำเสมอแบบเนี้ย อีก6 เดือนแม่อาจจะหายเลย แม่เลยนัดพ่อออกมาเจอ มีอะไรติดค้างกันอยู่จะได้คุยกันให้จบ จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรกันอีก และเราจะได้เดินหน้ากันต่อไปอย่างสบายใจสักที
ตอนนี้พ่อกับแม่กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งแล้วนะคิม คิม งานทั้งหมดนี่ คิมเป็นคนทำเหรอ
ก็ที่ทำให้คิมแทบจะไม่ได้หลับได้นอน แล้วยังมีงานที่ห้างอีกด้วยนะ ที่ฉันพาคุณไปดูเมื่อกี้เนี่ย
นี่คุณเคยรู้มาก่อนไหมว่า ลูกของเราเก่งขนาดนี้
เห็นจากที่คิมวาดรูปแล้ว ก็รู้แล้วล่ะ ว่าลูกเราทำได้ดีทุกอย่างเลย
พ่อครับ งั้นผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ
ที่ผมได้ยินมาว่า พ่อไม่อยากแม้แต่ให้ผมเกิดมา ชื่อผมพ่อก็ไม่อยากตั้ง มันเรื่องจริงไหมครับ
คิม ตอนนั้นพ่อยังเด็ก อาจจะแสดงออกอะไรบางอย่าง ที่ไม่เข้าใจตัวเองไปบ้าง แต่พ่อก็ยืนยันนะ ว่าการมีคิม เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราสองคนเคยทำมา
ชื่อของลูก มีพยาบาลมาช่วยกันตั้งตั้งหลายคน แต่พ่อเขาไม่ชอบชื่อไหนเลย จนได้ชื่อ คิมหันนี่แหละ เป็นชื่อที่พ่อเขาตั้งให้เอง
เด็กผู้ชายที่เกิดในวันที่แดดร้อนที่สุดของปี จะเป็นชื่อไหนได้อีกล่ะ
นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้า